ฉันแค่เวลาเพื่อพบเธอแค่เวลา
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พร้อมแล้ว พร้อมจะมารีวิวขั้นตอนการตัดเย็บชุดกำนันของอาตุงตุ้งน้อย บอกได้เลยนะว่าชุดเนี้ยเป็นงานหิน แรกเริ่มเดิมทีคุณแม่สะสิท่านตั้งใจอยากจะตัดเย็บชุดสโลงน่ารักน่ารักให้กับอาตุงตุ้งน้อย คุณแม่บอกว่าอยากจะให้ตุงตุ้งเป็นกำนันตุ้งใส่สโลงอนุรักษ์ความเป็นไทยๆทีนี้เราเลยบอกคุณแม่ว่าคุณแม่จ๋าหนูขอเสนอได้ไหมคะ คุณแม่บอกว่าได้เลยค่ะ เราบอกคุณแม่ว่าอยากจะตัดชุดโจงกระเบนได้ไหม เพราะว่าตอนที่อาตุงตุ้งน้อยใส่ชุดโจงกระเบนที่คุณแม่ใบข้าวท่านส่งมาให้อาตุงตุ้งน้อยน่ารักมาก แต่เสียดายที่ชุดเล็กไปหน่อย คุณแม่สะสิท่านก็โอเคจ้ะแม่ไม่ขัดแล้วคุณแม่สะสิท่านก็ออกแบบชุดให้กับอาตุงตุ้งน้อยเองเลย ด้วยความที่เราก็มองแบบไม่ออก เอาไปให้พี่ช่างดู พี่ช่างก็บอกว่ามองไม่ออก พี่ช่างเขาเคยตัดเย็บแต่ชุดคนเขาไม่เคยตัดเย็บชุดน้องวัวน้องควาย แล้วเนี่ยเอามาให้พี่ช่างตัดเย็บงานแรกก็คือเป็นงานหินเลย เป็นชุดโจงกระเบนโจงกระใจด้วย และที่สำคัญไม่ใช่แค่โจงกระเบนไงทุกคนมีเสื้อด้วย ก็คือพี่ช่างเขาคิดภาพไม่ออก พี่ช่างเขาก็เลยมาวัดตัวตุ่งตุ้งน้อยเองที่บ้าน โดยการให้ตุ่งตุ้งใส่ชุดโจงกระเบนที่คุณแม่ใบข้าวตัดเย็บให้เป็นตัวอย่าง คือพี่ช่างเขาจะได้เออลองสมมุติภาพดูว่าความน่าจะเป็นเป็นยังไง พอพี่ช่างวัดตัววัดไซส์วัดขนาดอาตุงตุงน้อยเสร็จแล้วเราก็ไปซื้อสโลงกันแล้วเราเองคือไม่เคยซื้อผ้าไปตัดเย็บชุดด้วยไงทุกคนก็เลยไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง อันดับแรกไปซื้อแต่ผ้าสโลงก่อน ได้แต่ผ้าสโลงไปให้ช่าง แล้วก็มาบอกคุณแม่สะสิว่าซื้อผ้าสโลงแล้วนะ คุณแม่บอกว่าต้องมีผ้าขาวด้วยสำหรับตัดเย็บเป็นเสื้อไง ก็เลยคิดออกทีละอย่างสองอย่างสามอย่าง ตัดสินใจเข้าไปที่ร้านขายผ้าในเมืองสุรินทร์เลยแล้วกัน และนี่ก็เป็นการเข้าไปในร้านขายผ้าเป็นครั้งแรกของเราด้วย ทุกคนแล้วมีแต่ผ้าสวยๆเยอะมาก เรากับพ่อตุงตุงตื่นตาตื่นใจกับผ้ามาก เดินดูเดินเลือกเดินชม พนักงานในร้านก็ใจดีใจดี แนะนำด้วยบริการดีด้วย เสร็จแล้วก็เอาอุปกรณ์ที่ได้ไปให้พี่ช่าง พี่ช่างตัดเย็บอยู่ประมาณวันหรือสองวันนี่แหละ เสร็จถึงวันส่งงานโอเค ถ่ายรูปถ่ายคลิปไปให้คุณแม่สะสิดู คุณแม่บอกว่ายังไม่โอเค ยังไม่ถูกแบบสักเท่าไหร่ แต่รวมๆแล้วคุณแม่บอกว่าชอบ เพราะช่างเขาเก็บรายละเอียดได้ดี แต่คุณแม่ขอให้ตุงตุงมีแขนเสื้อสักหน่อย เราก็เลยบอกคุณแม่ว่าคุณแม่คิดภาพไม่ออกเลย ต้องตัดเย็บหรือเพิ่มเติมแก้ไขตรงไหนยังไง อ่า คุณแม่ท่านก็ใจดีใจเย็นทำมาแบบเป็นคลิปเลยจ้ะ อธิบายละเอียดยิบ
นี่นะคะ ให้ช่างเขาแก้แก้ตรงเนี้ยเลาะเลาะไออันเดิมขอบขอบแขนเสื้ออันเดิมออก แล้วให้ตัดผ้าที่เป็นส่วนเสื้อสีขาวนะให้มันเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมเป็นผืนเหมือนผ้าคลุมอะผ้าคลุม ให้ยาวให้ยาวประมาณจุดนี้ให้เหมือนเสื้อแขนกุด ตัดตรงส่วนที่เป็นเข็มขัดเข็มขัดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเข็มขัดของเสื้อแล้วคือส่วนเสื้อตัดตรงเลยเหลือให้เหลือมีคอเสื้อมีมีผ้าคลุมแล้วไอ้ตรงตรงส่วนแขนเนี่ยผ้าขาวผ้าขาวต่อลงมาต่อลงมาตรงนี้แล้วมีขอบแขนเสื้อแล้วทำไอ้ตีนตุ๊กแกใช่ไหมเขาใช้ตีนตุ๊กแกถูกไหมตีนตุ๊กแกติดไอ้มัด อ่ามัดตรงแขนด้านใน ให้มันเป็นแขนเสื้อเนี่ยดูดิแขนเสื้อมันต้องเป็นประมาณนี้ นะ ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวอธิบายอีกทีหนึ่งอธิบายอีกรอบหนึ่งได้นะคะ
ผลปรากฏว่า เฮ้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 บ่มีไผเข้าใจ คุณแม่ได้เลย เรากับพี่ช่างก็แบบช่วยกันแก้สุดฤทธิ์สุดเดช เพราะไม่มีประสบการณ์และเป็นครั้งแรกด้วย และที่สำคัญผ้าก็เหลือน้อยแล้วไงทุกคน กะผ้าก็ไม่ถูกอะไรก็ไม่ถูกสักอย่าง เป็นงานแรกและงานหินมาก แก้ไขไปแก้ไขมาอุ๊ได้แขนเสื้ออยู่ระหว่างที่อาตุงตุงน้อยรอพี่ช่างแก้ชุดอยู่นั้น
ระหว่าง
มีเด็กๆในหมู่บ้านแวะมาเล่นกับอาตุงตุงน้อยเยอะเลย อบอุ่นมาก ตุงตุงบอกไปไหนไม่มีเหงา มีแต่คนรัก อ๋อ ลืมบอกไปคุณแม่ท่านออกแบบหมวกให้กับอาตุงตุงน้อยด้วยนะ แต่หมวกเนี่ยเราขออาสาทำเอง ยัง ยังไม่หมด คุณแม่ท่านเก็บรายละเอียดเพิ่มอีกนะทุกคน มีโจงกระเบนสโลงแล้ว มีเสื้อขาวแล้ว มีหมวกกำนันสวยๆแล้ว คุณแม่ท่านบอกว่าต้องมีผ้าคาดเอวให้สีตัดกับสโลงด้วยนะ เนี่ย ถ้าไม่รักจริงอ่ะ ไม่ใส่ใจขนาดนี้นะ บอกเลย
ข้ามเวลาเพื่อมาพบเธอข้ามเวลาเพื่อมารักกันข้ามคืนวันที่มีแต่ความหนาวมาเพื่อเธอ ขอบคุณที่รอฉัน
ทุกคนดูแล้วเป็นยังไงบ้าง อาตุงตุงน้อยน่ารักไหมครับ แล้วทุกคนอยากจะให้อาตุงตุงน้อยมีเวอร์ชั่นถัดไปอีกหรือเปล่า อยากให้น้องมีชุดหล่อๆเพิ่มอีกไหม ถ้าทุกคนอยากให้อาตุงตุงน้อยมีชุดหล่อๆและได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เคาะจอเคาะใจให้กับอาตุงตุงน้อยด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์ชุดที่หล่อๆต่อไปในอนาคต และที่สำคัญเราต้องไม่ลืมขอบพระคุณคุณแม่สะสิที่ท่านอยู่ประเทศญี่ปุ่น ท่านรักและเอ็นดูอาตุงตุงน้อยมาก อยากจะให้ลูกชายมีชุดหล่อๆ เดินไปไหนมาไหนสร้างรอยยิ้มสร้างความน่ารัก สร้างความสุขให้กับทุกคนที่พบเห็น ตุงตุงจะไม่ได้เป็นกำนันตุงตุงน้อยผู้น่ารักเลย ถ้าหากไม่มีคุณแม่สะสิท่านคอย support อยู่เบื้องหลัง ขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญ อยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง รับทรัพย์ก้อนใหญ่ก้อนโต สาธุ